เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้น้องอาร์มนะครับส่งเข้าประกวดนะด้วย Ribery ครับ แล้วก็มาโค Reus นะ สองตัวจากบุนเดสลีกานะครับ จะเป็นคนแรกหรือเปล่านะ วันนี้ก็น่าจะได้ตีคนเดียวนะครับ เพิ่งกลับมานะเหนื่อยมากเลย ไปดูแข่งขัน FIFA มานะ คนน้อยนะครับหกบวกสี่อีกแล้วอ่ะ รู้สึก รู้สึกหน้าอเล็กซ์ลอยมานะครับ <laughs> พี่บากของเรานะ Ribery มา หกบวกสี่ ขอยืนยันในการชนกัน ห้าทีนะครับ มา จัดไปน้องอาร์มครับ ชนครั้งที่หนึ่งครับ ชนครั้งที่สอง ชนครั้งที่สามครับ ชนครั้งที่สี่ และชนครั้งที่ห้าครับ โอ้โห คนแรกหรือเปล่า มาหน่อยเฮ้ย โอ้ย คือไม่รู้จะบรรยายสรรพคุณเกม FIFA ออกมายังไงนะครับ แหม่ มันช่างเป็นเกมที่ทำร้ายจิตใจผู้เล่นเหลือเกินนะ โอ้โห กู้คืนได้บวกสามนะครับ แต่เรามีสองตัวนะ อันนี้คือตัวจริงนะครับ ที่มันเกิน ห้าสิบเอ็ม นะ ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ครับผม มาโค Reus ขึ้นบวกหกนะ ห้าบวกสาม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คำนวณแล้ว ห้าทีเหมือนเดิมครับ <laughs> คือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นนะ เออ เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ มา ขอให้เป็นตัวแรก ปิดท้าย Engine เก่าให้ได้นะ ยังไม่มีใครได้เลยนะครับ จัดไปครับ ห้าทีเหมือนเดิมนะ ชนครั้งที่หนึ่งครับ แหมยิ้มมุมปากนะ ยิ้มอ่อนนะครับ ชนครั้งที่สองมันบอก เออ ติดอะดิ แหม ชนครั้งที่สามครับ เราลองไม่หวังอะไรนะ ชนครั้งที่สี่ ชนครั้งที่ห้า อ่ะ ดูดิ ไม่หวังอะไรเลยเนี่ย เอ้า เฮ้ย <laughs> ไม่ต้องไปหวังครับ มาแล้วคนแรกนะครับ ดีใจด้วยนะ โอ้โห รู้สึกโล่ง รู้สึกดีใจ รู้สึกแบบ ที่ที่ตีมาที่มันแตกๆนี่ก็รู้สึก รู้สึก รู้สึกผิดนะครับ รู้สึกแบบ รู้สึกแย่เหมือนกัน รู้สึกแย่แทนน้องๆทุกคนนะครับ แต่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนส่งมาก็เตรียมใจมาไว้อย่างดีแล้วนะครับ ใครที่ไม่ส่งมาเขาไม่รู้หรอก ใช่ไหม เขาก็ได้แต่มานั่งวิจารณ์นะครับ โอเค มันดียังไงเนี่ยบวกหกเนี่ยฮะ อ้าวเฮ้ยอยู่ครับ อยู่ครับผมด้วยเนี่ยน้องแอม นี่ ขึ้นมาทันทีนะครับ Ribery แตก พี่บากแตกได้พี่ Reus มาแทนนะครับ เวลสิบเจ็ด เอาลงมาที่เวลหนึ่งก่อนนะ ดูที่เวลหนึ่งก่อนนะครับ พลังการยิง เก้าสิบ ครับ นี่คือเวลหนึ่งนะ จบสกอร์ แปดสิบแปด ยิงโค้ง แปดสิบเก้า ยิงไกล เก้าสิบสอง วอลเล่ เก้าสิบ ฟรีคิก เก้าสิบสี่ เตะลูกโทษ แปดสิบสาม คือค่าพลังแม่งโคตร <laughs> โคตรเวอร์นะ ยืนตำแหน่ง เก้าสิบเอ็ด ครับ เอ้ย เวลหนึ่งจริงไหมเนี่ย มีต้อง อ๋อ ไม่ได้เพื่อนๆ ไม่ได้ มันติด มันติด Life Boost ต้องลบไปสามครับ ลบไปสาม พลังการยิงต้องเหลือ แปดสิบเจ็ด นะ เนี่ยมันไม่พอดีเพราะว่า โอเค ได้ได้ได้ผมรู้แล้ว ปรับให้เป็นบวกสี่ครับ แล้วก็เลเวลสอง อ่ะ นี้คือบวกหกตอนมันไม่ติด Life Boost นะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าการบวกห้าเนี่ย ไอ้ค่าพลังข้างในทั้งหมดมันจะบวกอย่างละสองนะครับ บวกหกก็บวกไปอย่างละสองอีก อะไรอย่างนี้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะ โอเค ถ้าเราลดไปบวกสี่เนี่ย บวกสามขึ้นบวกสี่เนี่ย ค่าพลังข้างในมันเพิ่มแค่อย่างละหนึ่งนะครับ มันจะไปเพิ่มสองเมื่อบวกห้าขึ้นไป แล้วบวกสามเมื่อบวกแปดขึ้นไปนะ โอเค นี่คือค่าพลังที่แท้จริงของมันนะครับ เขาไม่ใช่ดิเนี่ย จบสกอร์นะ แปดสิบห้า พลังการยิง แปดสิบเจ็ด ครับ โอ้โห เมื่อกี้ก็ตกใจว่ามันเวอร์เหลือเกิน ยิงแต่มันก็ยังเวอร์อยู่นะ ฟรีคิก เก้าสิบเอ็ด ครับ โอ้โห ความเร็ว เก้าสิบสอง นี่มันยิ่งกว่าโดอีกนะ ค่าพลังนะครับ อุ้ย กระแทก โอ้โห แต่อึด แปดสิบ เองนะ สมดุล แปดสิบแปด ครับ เลี้ยงบอล เก้าสิบเอ็ด เก็บไว้ครับ อย่าคิดบวกเจ็ด เชื่อ เชื่อพี่นะ น้องอาร์ม บวกเจ็ดเมื่อไหร่เนี่ย ไม่เจ๊งก็ติดบวกเจ็ดแล้วต้องมานั่งแบบ ต้องมานั่งบวกแปดอีกอะ เพราะบวกเจ็ดมันค้างคานะ โอเค ตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็คลิปที่ออกไปคงจะเห็นแล้วว่ามันแตกเยอะขนาดไหน กว่าจะติดตัวแรกนะครับ หวังว่าจะคนส่งมันน้อยลงนะ <laughs> เริ่มตีไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้กลับมาช้าก็ใครที่แบบข้อความมา ก็อาจจะไม่ได้ตอบนะ ก็อาจจะหายไปนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ว่างๆก็จะพยายามเข้ามาตอบนะ ตอนไหนไม่ตอบก็คือไม่ว่างครับ โหง่ายๆอย่างนั้นกันเลยทีเดียว โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน แสดงความดีใจอีกครั้งด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าเป็นไรกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปตอนต่อไปกันอย่างทันท่วงทีนะ ถ้าจะมี stream ตอนไหนจะแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ดูได้ติดตามได้ในเพจนะ ในเพจจะไม่ จะไม่เอาคลิปใน YouTube มา มาโพสต์ซ้ำแล้วนะครับ ต่อไปในเพจจะเป็นประกาศอย่างเดียวเลยนะ ประกาศนู่นประกาศนี่นะครับ มีกิจกรรมอะไรพวกนี้ไปนะ โอเค ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ